ว่าอายนั้นก่อนเวลา จะเธอยังเติมเพราะว่าหัวใจว่าจะเป็นบ้าทำเดียวกันและน้องของวัดแต่เอาความหวังจะสั่งหัวใจ น้ำน้องย้อยทำไฟ หนาวก็เชยพอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้น้องขอบคุณค่ะ สร้างน้องก็อยู่เป็น น้ำตาน้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางน้องน้องน้ำตาย้อย ปัดแหงน้ำ ลมพัดตึงอ่ะตึงอ่ะตึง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  ใจพอกระดิ่งเขตเมืองเลยเธอว่ากันหน่อยลมเจ้าก็บอกผู้สาวเมืองเลยที่ทอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่อย่าทิ้งใจสาวจงไว้ในใจผู้บ่าวจะมาใหม่นะ ชาวเมืองเลย
ยกขึ้นไปยกขึ้นไป
ลมพัดตึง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  โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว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 
อะไรเหรอ
โอ้โห
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
มึงมานี่ดิมาช่วยกันหน่อยดิ สั่งเข้าหน้ากูขนาดนี้ พี่ อยากดูเอลแดนเซอร์ทีละคน
อ๋อ
เออ เมื่อกี้ยังเห็นไม่ชัด
อยากดูสัก
ใช่ ขอทีละคน
ๆอ้าว
เรียงแถวมาเลยลูก อ่ะ จ้า คนแรกมาเลย มึงเอาอุปกรณ์มาทำไม
เดี๋ยวใครดื้อกูจะตีให้ตายเลย
ฮิ
อะไร เดี๋ยวมันตีหัวแตก
ฮิฮิฮิ
โอ้โห
โอ้โหรางวัล จ้า จ้า โอ้โห ใจเย็นเอ้ย มึงกันเนาะ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบ คนนี้มากเลยอ่ะอ่าโอ้ยเขินเขินเนี่ย
ส สเปคพี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเอ่อชื่ออะไรเหรอ ชื่อไอ
โอ้ย
นี่ฮะ จะบอกอะไรให้ฮะ เป็นแดนเซอร์ที่มีหน่วยก้านเหมือนนักมวยมาก เท้าเอวด้วย อันไหนขอสัก step หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผู้กองกินน้ำก่อน
อ่า มือ
โอ้โห
มือกลองนี่รู้สึกที่มีปัญหาชิบหายเลย
ตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีนี่มันก็มีปัญหาเหลือเกินเนาะ
มึงจะไปไหนมานี่ เด้งดีเหลือเกิน อ่า
ฮิฮิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชะฮ่าฮ่า เออ โอ้โห
เอามา
ลองพัด โอ้ เฮ้ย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  เดี๋ยวเพิ่งโอ้ย โอ้ยลำโพงเขาเป็นอะไรปะเนี่ย
หล่อซะสีกูต้องออกเลย อ่าคนต่อไป
มา
อยากดูคนไหนเอาชี้ คนไหนคนไหน
เฮ้ย
คนไหน
เอาคนไหนเลือกพี่เลือก
คนไหนครับ คนที่สาม อะไรนะ พร้อมกันหมดเลย
เอาพร้อมกันหมดเลย อ่ะ กูจะหลบให้ จ้า
โอ้โหเบาหวิว
ฮ่าฮ่า อ้าว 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 โอ้โห
ปาโท
ลง โอ้โห เฮ้ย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  ลงเฮ้ยเฮ้ย ไอ้พวกกะทิเมืองเลย ที่ต้อง ว่าบอกไอ้จะเจ็บแรงแฟ ยังคิดถึง จะว่ามันสาวชาวเมืองเลย ลมพัด โอ้โห เจอเอลพวกนี้กูร้องไม่ถูกเลย
มอบตัวนะ เบาหวิวเบาหวิว
เฮ้ยเจ้า
ว้าว
ตั้งแต่เป็นสาวผู้ว่าก็พอลายตั้งแต่มาพออายจังเป็นจังได้บุญใจมันเต้นตึกตึกลมหายใจบอกของพี่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมาอายแล้วบ่ ต้องคือสิ่งที่ฉันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งตามดูแค่เป็นมันมันนอนนอเป็นตาไฟเข้าหน้าซอยอีพอหน้าลงหน้าลุ่มคือที่สุ่มดีเนาะฉันได้อายลูกรอมาเป็นคู่นอนฝันสิบอกอีแม่ฝันได้ได้บ่ สิบอกอีแม่ฝันได้ได้บ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งพอทั้งลอโอ้ยจังแม่นน้องจังแม่นลาถึงใจบ่แม่นน้องเที่ยวเฮาใจผู้ชายใด คุณกะใดสเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งพาทั้งเทแถมมีผมเปจังมันเทอายเอ้ยอยากได้ไปแล้วเป็นวันจังเลยท่านได้มาพี่อ้วนละที่จะชวนอายเอ้ยไอ้ลึกอ่องละเอา เสียใจเลยท่านได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียใจ โอ้โห ตั้งแต่เป็นสาวผู้ว่าก็พอลายตั้งแต่มาพออายจังเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึกตึกลมหายใจบอกของพี่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมาอายแล้วบ่ ต้องคือสิ่งที่ฉันได้อายมาเป็นแฟนเบิกกามดูแค่เป็นมันมันนอนนอนเป็นตาไฟไฟหน้าซอยพอหน้าลมหน้าลุ่มคือสิสมดีเนาะมันได้อายลูกรอมาเป็นคู่นอนฝัน บอกอีแม่ฝันหน้าที่บ้านให้ ที่บอกอีแม่ฝันหน้า ทั้งไงทั้งยาวทั้งพาทั้งรอโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นละถูกใจ บ่แม่นน้องเที่ยวเฮาใจผู้ชายใหญ่ หุ่นกะใดจะเป็นน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งพาทั้งเทแถมมี โอเคจังบ่เห็นเอวไม่ได้เห็นแล้วน้องเป็นมันจังเลยจังได้มาพี่ควรจะหัวปวดอาย ลึกอ้อมอ้าวอ้าวอ้าว แล้วจริงเลยจังได้อายมานอนเธอก็สิว่าเสียชาติเกิด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหาทั้งลาโอ้ยจังเป็นน้องจังเป็นรอที่ใส่บอกแม่น้องเที่ยวเขาใจผู้ชายใด หุ่นกะใดสเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งหาทั้งลา โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลึกอ้อมลึกอ้าลึกอ้าลึกอ้อม แล้วจริงเลยจังได้อายมานอนเจอก็สิว่าเสียชาติเกิด